ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ชาคริตและแอนใช้ของมือสองต่อจากแฟนคลับ แห่ชื่นชมชาคริตเลี้ยงลูกสมถะให้น้องโพ ใช้ของที่แฟนคลับส่งมาให้ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกสุดหล่อที่ได้รับฉายาพระเอกไม้เลื้อยสำหรับชาคริตแย้มนามพระเอกนักแสดงที่เป็นที่รู้จักกัน ซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวได้แต่งงานและมีลูก ก็สลัดคราบเจ้าชู้ไปหมดแล้ว เพราะเจ้าตัวออกอาการเห่อลูกหนักมาก และก่อนหน้านี้คุณพ่อชาคริตก็ได้ออกมาเผยชีวิตหลังจากมีลูกเปลี่ยนไปมาก ตอนนี้มีความสุขมากๆ ตอนนี้กำลังทำธุรกิจหลายอย่าง ต้องทำธุรกิจเยอะๆ ไว้เป็นอนาคตให้กับลูก เผื่อตนหมดอายุในวงการบันเทิงและปลายปีนี้ ตั้งใจจะมีลูกคนที่สอง อยากได้ลูกสาวแต่ถ้าได้ลูกชายก็ไม่เป็นไร ซึ่งต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าครอบครัวนี้เขาอยู่กับธรรมชาติและอยู่อย่างพอเพียง ซึ่งก็มีชาวเน็ตแห่เข้ามาชื่นชมกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ